ก็เรียนยืนยันด้วยความเคารพนะครับ ในเรื่องของความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน ต่อเรื่องของการทำงานร่วมกันระหว่างพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ผมเองและก็ทางเพื่อไทยเองพูดตลอดนะครับว่าเราได้รับ มอบจากพี่น้องประชาชนมาเป็นอานัตที่พี่น้องประชาชนมอบหมายให้กับพรรคเพื่อไทยและก้าวไกล ยี่สิบห้า ล้านเสียงเน้นตลอดนะครับในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเจตจำนงของพี่น้องประชาชนอย่างนี้แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับ ที่จะทำความฝันความหวังของพี่น้องประชาชนให้บรรลุในสิ่งที่เขาต้องการ คือรัฐบาลจากฝ่ายเสรีประชาธิปไตย นะครับที่เขาต้องการที่จะปิดกั้น ในอำนาจที่ไม่ชอบธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันนี้คือเป็นภารกิจที่เราสองฝ่ายเห็นตรงกันอยู่แล้ว มันเป็นการมัดที่แน่นกว่าการมัดอย่างอื่นนะครับ เป็นข้อผูกมัดที่เราเองต้องคำนึงถึงอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ความมั่นใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป หวานไหมหวานไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบแถลงเดี๋ยวจบแถลงเดี๋ยวรู้ด้วยกัน โอเค ขอบคุณมากครับ
เน้นย้ำนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เน้นย้ำไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปครับเพื่อเป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชนให้ได้ครับ